เปเปอร์มาเช่ KT เปเปอร์มาเช่ที่คุณทำได้ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการทำกระจกเงา ขั้นตอนการลงสีและการติดกระจกเงาครับ เริ่มจากการตรวจสอบชิ้นงาน แล้วก็เตรียมสี ลงพื้นนะครับ ใช้เป็นสีขาวในการลงพื้นครั้งแรกนะครับ เมื่อทาสีได้ทั่วแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งนะครับ สีของชิ้นงานแห้งแล้ว ต่อไปก็ลงสีพื้นเลยครับ ในระหว่างที่เราลงพื้นสี เราอาจจะเว้นลวดลายของชิ้นงานไว้ เพื่อลงสีและเขียนลายต่อไปได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงสีรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ เนื่องจากตัวงานมีลักษณะเป็นตัวนูนนะครับ เวลาลงสีก็ต้องระวัง เวลาสีหยดด้วยนะครับ เมื่อลงสีรายละเอียดครบแล้ว ต่อไปก็ต้องมาตัดเส้นเขียนลายนะครับ พู่กันที่ใช้ในการเขียนลายตัดเส้นนะครับ เราจะใช้เบอร์เล็กที่สุดเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นเบอร์ 00 นะครับ เมื่อเขียนลายตัดเส้นเสร็จแล้ว ต่อไปก็เก็บขอบด้านในของกระจกด้วยนะครับ เวลาเก็บขอบด้วยสีดำต้องระมัดระวังปลายพู่กันเป็นพิเศษนะครับ เพราะอาจจะทำให้สีหยดได้นะครับ เมื่อชิ้นงานแห้งสนิทดีแล้ว เราก็นำชิ้นงานมาเคลือบเงาครับ เวลาเคลือบเงาชิ้นงานจะต้องใส่ผ้าปิดจมูกป้องกันกลิ่นทินเนอร์ด้วยนะครับ เนื่องจากยูรีเทนทินเนอร์จะกลิ่นแรงมากครับ เมื่อชิ้นงานแห้งดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็นำชิ้นงานมาติดเข้ากับกระจกเงาครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นกาวแท่งและปืนยิงกาวครับ การติดปืนกาวนะครับ จะต้องยิงเข้าไปตามมุมของกระจก แต่ต้องระวังให้มากนะครับ อย่าให้กาวล้นไปจนถึงด้านหน้านะครับ แล้วก็นำชิ้นงานมาเก็บพื้นหลังของกระจก โดยใช้กระดาษกาวน้ำนะครับ เราต้องวัดขนาดของกระดาษกาวน้ำให้ได้ขนาดใหญ่กว่ากระจกเล็กน้อย แล้วค่อยนำไปติดพร้อมกันนะครับ การใช้กระดาษกาวน้ำก็คือต้องเอาน้ำลูบฝั่งของกาวกระดาษนะครับ แล้วค่อยเอามาติดกับชิ้นงาน แล้วก็ ไล่น้ำออกอีกทีนึงครับ เสร็จแล้วก็นำไปตากให้แห้งนะครับ แนะนำให้ตากในร่มนะครับ พอชิ้นงานแห้งแล้ว เราก็นำสีดำมาเก็บพื้นสีด้านหลังของกระจกได้เลยนะครับ แล้วก็เคลือบเงาด้วยยูเรเทนอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มาลงสีดาวประดับครับ เพื่อเอาไว้ติดกับกระจกของเรา เมื่อชิ้นงานแห้งสนิทดีแล้ว เราก็เอากระจกและดาวประดับของเรามาติดเข้าด้วยกันครับ ก่อนติดกาวชิ้นงาน ควรลองวางตำแหน่ง ชิ้นงานกับดาวประดับของเรานะครับ ว่าจะวางในตำแหน่งไหน แล้วค่อยเอาไปติดกาวอีกทีนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กระจกเงาเปเปอร์มาเช่ by เปเปอร์มาเช่ KT ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วมาดูกันว่าในคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะมีเปเปอร์มาเช่ชิ้นไหนอันไหนมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ